สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะเป็น gameplay
เฮ้ยใช้งานไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไปฝั่งไปมังกรก่อนดิ
ของอาชีพ Tuner นะฮะ ธนูสาย support นั่นเองนะครับ ก็
ตัวเวลสี่นั่นตายสี่
นี่จะเป็นคลิปแรกนะฮะแล้วก็แมตช์แรกของผมที่ลง Arena นะครับตอน Open Beta นะครับสิ่งที่แตกต่างจาก Closed Beta อย่างเห็นได้ชัดเลยคือเรื่องอาการ lag
จ่าฝูงครับ จ่าฝูง จะวิ่งกันไอ้นี่ทำไมวะมาเอามังกรก่อนดิไอ้เหี้ย
เรียกได้ว่าแทบไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ bug ที่
ไปกูไปมังกรก่อน
ชอบเตะเราหลุดนะครับเมื่อเวลาระหว่างแข่งหรือว่าเมื่อจบแมตช์นะฮะก็จะไม่ได้รับของรางวัลอะไรเงี้ยก็ไม่มีแล้วนะฮะเพราะนั้นก็สบายใจได้นะฮะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากนะก็มาให้ดู gameplay นะขำๆนะฝีมือผมก็ยังอ่อนเหมือนเดิมนะฮะโอเครับชมกันได้เลยครับ
เรียบร้อยไม่ได้ไอ้สัตว์เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันกระโดด ตายตัวมันรอกระโดดละ มึงรอละเราต้องรอดีๆรอ กระโดดไม่แรงไป
พี่ตู
แล้วไม่คิวเลยเหี้ย เรียกก่อน ตายเลย
Double kill อีกแล้ว
ไม่สามารถใช้ skill ได้ทีเรา มัวแต่จะให้คนโดนลุมกระจุยกระจายหมดฆ่าไปหกแล้วเอ้ย ใส่ยันตรงนี้ได้ตั้งนานไม่แตกละ ยังได้เปรียบอยู่นะรอดูบอสด้วยกัน โอ้โหมันพุ่งไปทำไม เหี้ยแม่งวิ่งเข้าบ้านสัตว์ไม่อยากตายเลย เออดีแล้วหนีแหละ รอบอสเกิดโอ้โหแม่งวิ่งเข้าบ้านแม่งตามเลย รำคาญพวกไก่อ่ะ ต้องใส่บาเรียเต็ม มาเป็นร้อย ตามอยู่นั่นแหละเฮ้ยให้ตามอยู่นั่นแหละให้คนนึงค่ะ จุดแยกมาเต็มเลยคน มาตั้งเต็มเต็ม ไอ้บอสเกิดนี่ใช่ปะเออใช่เว้ยเกิดแล้ว เอาฆ่าแม่งก่อน อ๋อมันคือแต้มได้นี่หว่า คือแต้มอะไร คือป้อมได้ทุกแต้มมันไม่ขึ้นลำดับ งานถอยก่อนนะ เราหายหมด ไอ้เหี้ยโดนดึง ไอ้สัตว์ใครทำกู เหี้ย ตาย เฮ้ยดาบตน ยังอยู่ตรงนี้ตั้งนานเนี่ยไม่ตายเลย การยิงอ่ะ เราวิ่งเข้าบวกเท่าไหร่นั่นน่ะเลยเขายิงสวนแล้ว
ตัวเดียวด้วยนะ
มันแถบเลยแน่นอนเลยใครเลือดน้อยต้องยิง เออ ยังเหมือนได้ไงแรกตอนไอ้น่ใครเลือดน้อยยิงก่อน เราได้เปรียบอยู่นะไม่รู้บอสเกิดยังไม่ตรงนี้มาเชื่อดิไม่มาไม่ได้ โอเค5 23ได้ นั่นแหละไม่ให้มันมายืนยันไม่อย่างนี้แหละ ผมโดนลุม4-1เนี่ยต้องแบ่งเป็นสองกำลังดันไว้ต้านไว้ ถึงจะชนะ แล้วเราคลองนี่ไว้ตรงแบบมังกรให้ได้ ไม่ให้มันมาเอา วิ่งวนไหม ไม่มาทางนั้น อ้าวไม่เล่นข้างในเหรอไอ้เหี้ยกูงงว่าพวกไปไหนหมด ผมก็งงเหมือนกัน ตายเลย ตายไปสัตว์ไอ้เหี้ยมิดไอ้เหี้ยตามมาเป็น10 กิโลเลยแม่งยิงไม่มิดโถย ยอมตายนะแต่เก็บไอ้ตัวดีได้ไม่มิด เฮ้ยตามจะตามเนี่ย ดูมังกรมาเดี๋ยวไม่รู้มังกรมายัง เฮ้ยมังกรมาแล้วมังกรมาแล้ว ไอ้สัตว์ไม่ทันมังกรตายละเต็งเลย เมื่อกี้การได้คิวเหรอ ไม่ยังไม่ได้ยิงเลย แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยโดนทำให้มึนตลอดเลยสู้ไม่ได้เลยการจะฆ่าอีกตัวฆ่าไม่ได้ ไม่ยิงเลยแม่งมึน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 ทำอะไรไม่ได้ มันมี skill ติดตัวผมก็มี ยังจะฆ่าเลยเริ่มมันเหลือนิดเดียวเลย ไอ้ตัวเนี้ยนะไปทำอะไรวะเออ ช่วยเพื่อนหน่อยดิ ผมไล่ฆ่าไอ้ฝั่ง ไปฝั่งซ้าย แม่มังกรโดนตบอ่ะ เอาเหรอเอาดิ พวกแม่งมาแล้วยันตรงนี้แหละฐานเรา ได้เปรียบอยู่ด้วย แต่นี่มันโคตรถึกเลย Triple kill.
ทำอะไรพี่ตูน
คนอยู่แถวนี้
ได้บ้างยัง
โอ้โหดูแป้ง
นี่กองทัพท่านพบกับทหารกองทัพท่านก๊อปปี้
อะไรวะกองทัพท่านก๊อปปี้เหรอจะเป็นหัวหน้าตี้เหรอ เออว่ะจะเป็นหัวหน้าฝั่งว่ะ เป็นไงไหนตูนไหนนี่
ตายที่สามตัว
จะไม่ได้ยึดธงเลยคะแนนแต้มไอ้แต่รอบนี้เล่นดีว่ะ
นี่ผมมาทางหน้าโถนี่ไม่ขนาดไม่ล่าคิดล่าเนี่ย
เออเล่นรอบนี้เล่นดีดีจริง